ข้าวปุ้นเส้นยาวๆค่ะ ผักเขาก็มีผักติ๋วด้วยค่ะมาเลย เพื่อนอยากกินก็เลยซื้อมาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเนาะมื้อนี้มาพ้อกับ นางอีกแล้วค่ะสิพามากิน ตำข้าวปุ้นค่ะมื้อนี้มามาค่ะมากินนำกันนะคะเด้อ มาพ้อกันกับช่องเอื้อยน้องกินแซ่บเนาะค่ะเนาะลืมค่ะลืมแนะนำช่องเลยหิวหลายมีแคบหมูเนาะค่ะเนาะ แคบหมูค่ะ กินกับข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นคืออยากกินค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะมากินนำกันนะคะเด้อแซ่บๆค่ะ อืม ข้าวปุ้นเส้นยาวๆค่ะ ผักเขาก็มีผักติ๋วด้วยค่ะมาเลย ถั่วพูค่ะ ข้าวลั่นเตาค่ะมา เพื่อนอยากกินก็เลยซื้อมาแล้วค่ะ สะระแหน่ค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บนำกันนะคะเด้อ อืม ถั่วพูค่ะ นี่ค่ะ คืออยากนะคะมันในผักติ๋ว ผักติ๋วบ้านเฮานะคะ ที่เพิ่นเอามาใส่กับแกงเห็ดนะคะ เห็ดอยากกิน เป็นอยู่ตลาด อืมแซ่บค่ะ สมๆมาอยู่ มาแล้วค่ะเด้อ อืม ผักคะค่ะ ชะอม อืม อืม <coughs> นมมิดค่ะคำนี้อืมจะพักเกิด หล่นปากอะค่ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ คำใหญ่ๆค่ะ อืม อืม เนี่ยค่ะ <laughs> หน่อยข้างค่ะ อุ๊ย เฮียค่ะเฮียค่ะค่ะ อืม กินข้าวแลงกับหยังกันเนาะค่ะเนาะ อืม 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 ยุงนะคะพี่น้องค่ะยุงค่ะยุง อืม มีแต่แนวเหียโอ้ย เบิดเกลี้ยงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นครึ่งกิโลค่ะ มันเส้นน้อยเนาะค่ะ มันกินง่าย เส้นน้อยๆบางๆ อืม ซดน้ำค่ะ มาเด้อค่ะ เผ็ด ค่ะพี่น้องคะ อิ่มละค่ะ เบิดละค่ะ <coughs> สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ เอื้อยอ้าย ลุงป้าน้าอาค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆของเราเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ